ธรรมชาดกห้าร้อยชาติ กุกกุฏชาดกเรื่องไก่ผู้มีปัญญา ตอนที่หนึ่ง ไก่ผู้รอบรู้ ในอดีตกาลณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีไก่ตัวหนึ่งชื่อว่ากุกกุตะ อาศัยอยู่ในลานบ้านของเศรษฐี กุกกุตะเป็นไก่ที่ไม่เพียงแต่แข็งแรง แต่ยังมีไหวพริบและสติปัญญาเหนือไก่ทั่วไป มันมักจะคอยเฝ้าระวังภัย และส่งเสียงเตือนให้ฝูงไก่เมื่อมีอันตรายใกล้เข้ามา กุกกุตะมีนิสัยชอบสังเกต และเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงของนักล่าที่ซ่อนตัวอยู่ ทิศทางลมที่เปลี่ยนไป หรือแม้แต่พฤติกรรมของมนุษย์ในบ้านของเศรษฐี มันสามารถจดจำเวลาที่เจ้าของบ้านให้อาหาร และรู้ทันแม้กระทั่งกลอุบายของศัตรู วันหนึ่งไก่หนุ่มตัวหนึ่งในฝูงถามกุกกุตะว่า พี่กุกกุตะ ทำไมพี่จึงดูรอบรู้ไปเสียทุกเรื่อง กุกกุตะยิ้มก่อนตอบว่า เพราะข้ามันสังเกตหาความรู้ และไม่ประมาทในชีวิตไก่ที่ฉลาดต้องไม่ใช่แค่ไก่ที่แข็งแรง แต่ต้องเป็นไก่ที่รู้จักคิดรู้จักระวังภัย จึงจะอยู่รอดได้ เศรษฐีเจ้าของบ้านเองก็สังเกตเห็นว่า กุกกุตะเป็นไก่ที่ไม่ธรรมดา มันมีสัญชาตญาณพิเศษในการเตือนภัย ทำให้ฝูงไก่ของเขาปลอดภัยจากงูและสุนัขจิ้งจอก ด้วยเหตุนี้ เศรษฐีจึงสั่งให้บ่าวไพร่ดูแลกุกกุตะเป็นอย่างดี แต่แล้ววันหนึ่ง อันตรายครั้งใหญ่ก็เข้ามาทดสอบสติปัญญาของกุกกุตะ ตอนที่สอง กลอุบายของสุนัขจิ้งจอก ในค่ำคืนหนึ่ง ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องสลัว สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นามว่า จันทกะได้แอบย่องเข้ามาใกล้ลานบ้านของเศรษฐี มันเฝ้าสังเกตฝูงไก่อยู่หลายวัน และรู้ว่ามีไก่ตัวหนึ่งที่ฉลาด และเป็นผู้นำฝูง ไก่ตัวนั้นคือกุกกุตะ หากข้าจับไก่ตัวนี้ได้ฝูงไก่อื่นๆ คงตกใจจนหนีเตลิดแล้วข้าจะมีอาหารมากมาย จันทกะคิดในใจ มันจึงคิดอุบายแสร้งทำเป็นมิตรกับกุกกุตะ ในคืนหนึ่งขณะที่กุกกุตะกำลังหลับอยู่บนคอน สุนัขจิ้งจอกก็เดินเข้ามาใกล้แล้ว กล่าวขึ้นด้วยเสียงอ่อนโยน โอ้พี่กุกกุตะผู้ฉลาดข้าได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามานาน ว่าเจ้ารู้เท่าทันอันตรายทั้งปวง ข้าอยากมาเป็นเพื่อนและขอคำสอนจากเจ้าได้หรือไม่ กุกกุตะลืมตาขึ้นมองจันทกะด้วยสายตาเฉียบแหลมมันรู้ทันทีว่านี่เป็นเพียงคำพูดล่อลวง จึงตอบกลับไปว่า เจ้าว่าข้าเป็นไก่ที่ฉลาด แต่ไฉนเจ้ากลับคิดว่าข้าจะเชื่อคำพูดของเจ้าผู้เป็นนักล่าล่ะ หากเจ้ามีใจบริสุทธิ์จริง เหตุใดจึงมาในยามค่ำคืน และทำไมฝูงไก่ของข้าถึงต้องตกใจกลัว เมื่อได้กลิ่นของเจ้า จันทกะสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ มันพยายามโน้มน้าวต่อ พี่กุกกุตะเจ้าคิดมากไป ข้าเพียงอยากเปลี่ยนนิสัยไม่อยากเป็นผู้ล่าอีกต่อไป หากเจ้าช่วยสอนข้าให้เป็นสัตว์ที่ดี ข้าจะเลิกกินไก่และหันมากินพืชแทน กุกกุตะหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า ผู้ที่ต้องการเปลี่ยนนิสัย ย่อมไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเข้าใกล้ผู้อื่น หากเจ้าพูดจริง เจ้าควรกลับไปเสียเถิด แล้วแสดงความจริงใจให้ข้าเห็นก่อน จันทกะเริ่มไม่พอใจ มันคิดว่ากุกกุตะช่างฉลาดนัก และคงไม่หลงกลง่ายๆ มันจึงคิดอุบายใหม่ที่ร้ายกาจกว่าเดิม เพื่อหลอกให้ไก่ตัวนี้ตกอยู่ในเงื้อมมือของมัน ตอนที่สาม แผนการเอาตัวรอดของกุกกุตะ หลังจากพยายามหว่านล้อมไม่สำเร็จ จันทกะสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็ไม่ละความพยายาม มันคิดอุบายใหม่เพื่อหลอกล่อกุกกุตะให้ตกอยู่ในเงื้อมมือของมันคืนถัดมาจันทกะแสร้งทำเป็นอ่อนโยนพูดขึ้นด้วยเสียงนุ่มนวล พี่กุกกุตะข้าเข้าใจแล้วว่าการเป็นสัตว์นักล่า เช่น ข้ามันช่างโหดร้าย ข้าอยากเป็นมิตรกับเจ้าและฝูงไก่ของเจ้า เพื่อที่พวกเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข กุกกุตะมองจันทกะอย่างพิจารณาก่อนจะตอบกลับไป หากเจ้าจริงใจเจ้าควรพิสูจน์ตัวเองก่อน ยายต้องรีบร้อนเข้าหาเราด้วยเล่ห์เหลี่ยม จันทกรีบกล่าวต่อทันที ข้าจะพิสูจน์ความจริงใจของข้าเอง พรุ่งนี้เช้าข้าจะนำผลไม้และอาหารมาให้ฝูงไก่เป็นของขวัญ แม้ว่าคำพูดของจันทกะจะดูดีแต่กุกกุตะก็ยังไม่เชื่อใจ เพราะรู้ดีว่าสุนัขจิ้งจอกย่อมไม่กินพืชเป็นอาหาร มันจึงคิดแผนตลบหลัง กุกกุตะวางกับดักรุ่งเช้า ขณะที่จันทกะมาพร้อมกับผลไม้ในปาก มันแซงวางผลไม้ไว้ใต้ต้นไม้ และกล่าวว่าพี่กุกกุตะลงมาสิข้าได้นำของขวัญมาให้ กุกกุตะยิ้มพลางตอบ เจ้าช่างใจดีนักแต่ข้าเป็นไก่ไม่กินผลไม้ดอก ถ้าเจ้าหวังดีจริง จงถือผลไม้นั้นคาบไว้ในปากแล้ว กระโดดสามครั้ง เป็นการแสดงความจริงใจให้ข้าเห็นเถิด จันทกะลังเลเล็กน้อย แต่มันอยากให้กุกกุตะเชื่อใจจึงคาบผลไม้ไว้ในปาก แล้วกระโดดขึ้นลงตามที่ไก่สั่ง ทันใดนั้นเอง กุกกุตะใช้โอกาสนี้ส่งเสียงร้องดังลั่น ปลุกให้เศรษฐีและบ่าวไพร่ในบ้านออกมาดู ช่วยด้วย สุนัขจิ้งจอกบุกเข้ามาในบ้าน จันทกะตกใจมากพยายามจะหนี แต่เนื่องจากมันคาบผลไม้ไว้ในปาก ทำให้วิ่งได้ช้าลงเศรษฐีเห็นเข้าก็โกรธมาก สั่งให้บ่าวไพร่ช่วยกันขับไล่จันทกะออกไป บทเรียนแห่งปัญญา หลังจากจันทกะถูกขับไล่ออกไปกุกกุตะจึงกล่าวกับฝูงไก่ว่า ในโลกนี้มีทั้งผู้ที่หวังดีและผู้ที่คิดร้าย เราต้องรู้จักใช้ปัญญาและสังเกตให้ถี่ถ้วน มิฉะนั้น เราอาจตกเป็นเหยื่อของเล่ห์กลได้ ฝูงไก่พากันสรรเสริญกุกกุฏอะที่ใช้สติปัญญาเอาตัวรอดจากเงื้อมมือของจันทกะได้อย่างชาญฉลาด แต่จันทกะที่แม้ถูกขับไล่ไป ก็ยังไม่ยอมแพ้ มันคิดแผนร้ายขึ้นมาใหม่เพื่อแก้แค้นกุกกุตะ ตอนที่สี่ ความพ่ายแพ้ของจันทกะ หลังจากถูกกุกกุตะตลบหลัง จนต้องหนีเอาตัวรอด จันทกะสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้น มันไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และคิดว่าข้าจะไม่ยอมให้ไก่ตัวนั้นมาหัวเราะเยาะข้าได้อีกเป็นครั้งที่สอง คืนถัดมา จันทกะกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันวางแผนรอบคอบกว่าเดิม มันแอบซุ่มอยู่ข้างรั้วรอเวลาที่กุกกุตะจะเผลอแล้วค่อยจู่โจมโดยไม่ให้มีโอกาสหนี แผนร้ายของจันทกะ จันทกะสังเกตเห็นว่า ตอนกลางวันกุกกุตะมักจะลงมาเดินเล่นและคุ้ยเขี่ยหาอาหารใต้ต้นไม้ มันจึงคดอุบายขุดหลุมพรางไว้ใต้ต้นไม้นั้น แล้วใช้กองใบไม้ปกปิดเอาไว้ หากกุกกุตะเดินมาเหยียบเข้าไปก็จะตกลงไปในหลุม และมันจะจับกินได้อย่างง่ายดาย คราวนี้เจ้าคงไม่มีทางรอดแน่กุกกุตะ จันทกะหัวเราะอย่างพึงพอใจ กุกกุตะรู้เท่าทันรุ่งเช้า ขณะที่กุกกุตะกำลังจะลงมาหาอาหาร มันสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง ใบไม้ใต้ต้นไม้ดูแปลกไปจากเดิม และพื้นดินรอบๆ ก็ดูเหมือนจะถูกขุดขึ้นมา ที่นี่ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ กุกกุตะคิดในใจแทนที่จะเดินลงไปตรงๆ มันใช้จงอยปากเขี่ยใบไม้ออก และแล้ว ความจริงก็ปรากฏ หลุมพรางของจันทกะถูกเปิดโปง กุกกุตะหัวเราะเบาๆ ก่อนจะร้องตะโกนขึ้นว่า เจ้าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ข้ารู้ว่า เจ้าต้องกลับมาอีก และข้าไม่ตกหลุมพรางของเจ้าหรอก เมื่อจันทกะเห็นว่ากลอุบายของมันล้มเหลวอีกครั้ง มันก็โกรธจัดและตัดสินใจว่า ข้าจะใช้กำลังจัดการกับเจ้าตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย มันกระโจนออกจากที่ซ่อนหมายจะจับกุกกุตะให้ได้ แต่ก่อนที่มันจะทันทำอะไร จุดจบของจันทกะทันใดนั้นเอง เสียงสุนัขของเศรษฐีก็ดังขึ้น ห้อง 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 สุนัขเฝ้าบ้านตัวใหญ่กระโจนออกมาทางลานบ้าน มันเห็นจันทกะกำลังจะจู่โจมกุกกุตะ จึงวิ่งไล่ตามสุดกำลังจันทกะตกใจกลัวสุดขีดมันวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต แต่ด้วยความรีบร้อน มันกลับพลาดเหยียบลงไปในหลุมพรางที่มันขุดเอง ตุบ จันทกะตกลงไปในหลุมมันพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่ไม่ทันการเสียแล้ว สุนัขเฝ้าบ้านกระโจนเข้ามาและบ่าวไพร่ของเศรษฐีก็รีบเข้ามาล้อมจับจันทกะ เศรษฐีเดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์ก็กล่าวว่า เจ้าเป็นสัตว์เจ้าเล่ห์คิดร้ายต่อไก่ของข้าวันนี้ เจ้าก็ได้รับผลกรรมของตัวเองแล้ว เศรษฐีสั่งให้บ่าวไพร่นำจันทกะไปปล่อยในป่าห่างไกล เพื่อไม่ให้มันกลับมาสร้างปัญหาอีกต่อไป บทเรียนแห่งความพ่ายแพ้ ก่อนจากไปกุกกุตะยืนมองจันทกะที่หมดท่าและกล่าวว่า เจ้ามัวแต่ใช้เล่ห์กลเพื่อทำร้ายผู้อื่น สุดท้ายเจ้ากลับต้องรับกรรมที่ตนเองก่อ จำไว้นะ จันทกะ คนเจ้าเล่ห์ย่อมไม่มีวันชนะสติปัญญา จันทกะรู้สึกอับอายและเสียใจแต่มันก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกต่อไป ในที่สุดความชั่วร้ายของจันทกะก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับปัญญาและความไม่ประมาทของกุกกุตะ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ กุกกุตะยังมีบทบาทสำคัญในการสอนบทเรียนแห่งปัญญาให้กับฝูงไก่และสัตว์อื่นๆในหมู่บ้าน ตอนที่ห้า คุณค่าของปัญญา หลังจากที่จันทกะสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ถูกจับตัวและนำไปปล่อยในป่าห่างไกล กุกกุตะก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้งในลานบ้านของเศรษฐี ฝูงไก่ทั้งหลายต่างพากันมารายล้อม และกล่าวชื่นชมปัญญาและไหวพริบของกุกกุตะที่ช่วยให้พวกมันรอดพ้นจากเงื้อมมือของจันทกะ ไก่ตัวหนึ่งถามขึ้นว่า กุกกุตะเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าจันทกะจะวางแผนร้ายกับเจ้า กุกกุตะยิ้มก่อนจะตอบว่า สัตว์อย่างจันทกะนั้นมีนิสัยเจ้าเล่ห์และโลภมาก มันย่อมไม่ยอมแพ้ง่ายๆ การที่มันกลับมาหาเราอีกครั้ง โดยอ้างว่าต้องการเป็นมิตร ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะนิสัยแท้จริงของมันคือความเจ้าเล่ห์ และเราต้องรู้จักสังเกตสิ่งรอบตัว เมื่อข้าเห็นความผิดปกติใต้ต้นไม้ ข้าก็รู้ได้ทันทีว่ามันต้องมีแผนการซ่อนอยู่ ข้าจึงไม่เดินเข้าไปโดยไม่คิด ฝูงไก่พากันพยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนที่ไก่ตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งจะถามขึ้นว่า แล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้ถูกหลอกลวงอีก กุกกุตะกล่าวขึ้นด้วยเสียงหนักแน่นว่า เราต้องมีปัญญาและความไม่ประมาท ไม่ว่าจะเจอกับอันตรายแบบใด หากเราใช้สติปัญญาพิจารณาก่อนตัดสินใจ เราก็จะไม่ตกหลุมพรางของผู้ที่คิดร้าย เศรษฐีซาบซึ้งในปัญญาของกุกกุตะ เมื่อเศรษฐีได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เขาก็รู้สึกประทับใจในความฉลาดและเฉลียวของกุกกุตะมาก เขากล่าวขึ้นว่า ไก่ตัวเล็กๆ เช่น เจ้ากลับมีปัญญาเฉียบแหลมยิ่งนัก ข้าจะถือว่าเจ้าเป็นผู้ปกป้องลานบ้านของข้า จากนั้นเศรษฐีจึงสั่งให้บ่าวไพร่สร้างคอนนอนพิเศษให้กุกกุตะ และตั้งกฎห้ามผู้ใดทำอันตรายแก่กุกกุตะเด็ดขาด บทเรียนแห่งปัญญาวันเวลาผ่านไป เรื่องราวของกุกกุตะที่ใช้ปัญญาปราบจันทกะถูกเล่าขานไปทั่วหมู่บ้าน มันกลายเป็นแบบอย่างของไก่ที่ฉลาด ไม่เพียงแต่ฝูงไก่ในลานบ้านเท่านั้น ที่เรียนรู้จากมัน แต่สัตว์อื่นๆ ในหมู่บ้านก็นำบทเรียนนี้ไปใช้เช่นกัน ในที่สุดทุกคนต่างตระหนักว่า ปัญญาเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด แม้แต่ผู้ที่อ่อนแอกว่า ก็สามารถเอาชนะผู้ที่แข็งแกร่งได้ หากรู้จักใช้สติปัญญาให้เป็นประโยชน์ จากนั้นเป็นต้นมากุกกุตะก็ได้รับความเคารพจากฝูงไก่ และสัตว์อื่นๆ และมันก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข โดยไม่ต้องกังวลกับเล่ห์กลของศัตรูอีกต่อไป